สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมช่อง YouTube พี่บ่าวก๊อตหกล้อซิ่งครับผม วันนี้มาดูเจ้าสิบล้อแคะขึ้นงานมาครับผม นี่ครับ เป็นกระเบื้องครับผม กระเบื้องเอ้ยแผ่นฝ้าใช่ไหมพี่แดง แผ่นฝ้าครับผมนี่ครับ ลูกพี่แดงไปส่งที่ระยองนี่ครับสิบล้อแคะคันนี้ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินชมรถที่ขึ้นงานมาไว้หมดทุกคันเลยครับ นี่ครับ จะเป็นกระเบื้อง กระเบื้องครับผม กระเบื้องนี่ครับ ส่วนนี้น้องดิวคนหล่อครับผม ยีกระดอแมว นี่ครับ ก็จะพาชมรถนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอชมคันต่อไป วันนี้จะพาชมคันที่ขึ้นงานมาครับผม
Don't you think it's perfect and the feeling's worth it when we're getting down, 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 down? If everything you've searched for is right here on the dance floor and you want it now, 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 then I what you're there for. Bring it over here in the middle of the crowd inside my sound. Seeing through your eyelids, and I know you like it when the music gets loud. And I never, I never want another. Come back, come back to me.
นี่ครับ ส่วนวันนี้เทรลเลอร์เข้า เทรลเลอร์เข้าทุกคันเลยครับ คันนี้จะเป็นเจ้า ซีรีส์ดำครับผม นี่ อีซูซุ เทรลเลอร์เข้าสามคันหมดไม่มีงานครับผม ส่วนผมพรุ่งนี้ก็จะไป ไปอุบลครับ รอขึ้นงานพรุ่งนี้เช้า ไปกับสุพจน์จะมีคลิปต่อให้พรุ่งนี้นะครับ ไอ้ที่ว่าที่จะไปอุบลครับจะมาชมอีกคันหนึ่งครับผม ส่วนคันนี้เจ้าสิงห์ไฮเทคไม่มีเทอร์โบนะครับ ปลายทางสัตหีบครับผม นี่ครับขึ้นแบบนั่งแบบก่อสร้างห้าร้อยตัวครับ เต็มพิกัดเลยครับ นี่ครับ ส่วนคันนี้ นี่ครับ เป็นแบบก่อสร้างนะครับ นี่ครับจะเป็นเสา เสาประกอบก่อสร้างครับผม ประกอบเสา นี่ครับ คันนี้ไปสัตหีบชลบุรีครับผม นี่ครับโอ้ย้อนแสงขออภัยด้วยครับผม คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ของที่จะไป ครับผมเดี๋ยวเราชมอีกสองคันที่จะเข้ามาเดี๋ยวผมจะพาชมว่า อีกสองคันนั้นขึ้นอะไรมีพ่อเอกับ สุพจน์น้อยคนหล่อ ครับนี่ครับเจ้าคันนี้เจ้าสิงห์ไฮเทคครับผม นี่ครับเจอกันก็ อย่าลืมทักทายได้ เห็นชื่อการดาสุกุมารใจดีทุกคนครับผม โอเคครับ เดี๋ยวรอชมกันต่อ ส่วนสุพจน์น้อยก็มาแล้วครับนี่ครับท่อไปเทพารักษ์ครับผม นี่ครับงานสุพจน์น้อย คันนี้ อ๋อท่อไปเทพารักษ์ครับผม ท่อก็จะขนาดหนึ่งร้อยสิบมิลครับผมคาดฟ้า ส่งเทพารักษ์ครับผม น้อย น้อย นี่ครับ เสียน้อยเอาท่อไปเทพารักษ์ครับ เหลืออีกคันหนึ่งก็น่าจะเป็นพ่อมนูนพ่อเอครับผม นี่ครับ นี่ครับ น้อย น้อย นี่ครับคันนี้เป็นของพี่พจน์น้อยสุดหล่อไปไหนครับพี่
บางที่ครับบางที่
บางพี่เจอทักทายได้ครับ ทะเบียนแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดทักทายเขาได้ นี่ครับเหลือพ่อเอ ไว้ชมรถพ่อเออีกคันหนึ่ง ส่วนพรุ่งนี้เราก็จะไป อุบลนำกันนะครับ
กูบ่ไปหรอกมึงย่างเอาหรอก
ฮะ
ไปไสก็ได้ไม่จะไปกับกวดไป
เป็นยัง
เบื่อ
ไปเข้านี่มาสุดยอดแล้วหน่อยเอ้ย อย่าเบื่อเขาเลย
ร่างกายต้องการปะทะ
ถือไปแปดร้อยนั่งหงอยเลยวะ
เออ
ถือไปแปดร้อยนั่งหงอยเลยโอเคครับผมนี่ก็ ลูกพี่แดงก็คุมผ้าใบเกือบเสร็จแล้วครับ นี่ครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากมาย สไตล์ สไตล์ พี่แดงครับผมบังฝุ่นอย่างจ้าบอ่ะ อย่างนี้โดนจับนะเนี่ย ใช่ไหม เหรอไหนพี่แดงบอกว่าจับ ควันดำก็ไม่โดน นี่ครับการคลุมผ้าใบของพี่แดง เอ๊ะ อีเมลอน มึงเอามาจากไหนไปเก็บเลย นี่ครับ โอเคครับขอฝากจบคลิป ไว้กับลูกพี่แดงครับผม ช่อง YouTube พี่บ่าวก็หกล้อซิ่งลงคลิปเกือบทุกวันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง Subscribe แล้ว ขอบคุณครับจริงๆครับขอบจริงขอบคุณจริงๆโหยอยู่ด้วยกันนานๆนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมเกี้ยวเกี้ยวกระดอมแมว